ล่าสุดสถานทูตรัสเซียปฏิเสธการมีอยู่ทหารรับจ้างชาวรัสเซียช่วยเหลือกัมพูชารบไทย ก่อนรับฟังเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สิบห้า ธันวาคม สถานเอกอัครราชทูตรัสเซียประจำประเทศไทย ทราบว่ามีการเผยแพร่ข่าวจากสื่อบางแห่งในประเทศไทย เกี่ยวกับความเป็นไปได้ว่าจะมีพลเมืองชาวรัสเซียเข้ามาพัวพันในฐานะทหารรับจ้างที่ถูกฝ่ายกัมพูชาว่าจ้างให้มาเข้าร่วมในความขัดแย้งบริเวณชายแดนประเทศไทยและกัมพูชานั้น ข่าวดังกล่าวไม่มีมูลความจริง และมีแนวโน้มว่าจะถูกสร้างขึ้นจากแหล่งข้อมูลนอกภูมิภาค มีเป้าหมายเพื่อบั่นทอนสิทธิพลเมืองชาวรัสเซียที่พำนักอยู่ในประเทศไทยในฐานะนักท่องเที่ยว หรือประกอบธุรกิจ เป็นการสร้างความเสียหายต่อมิตรภาพอันยาวนานระหว่างประเทศรัสเซียและไทย กระทรวงการต่างประเทศรัสเซียมีจุดยืนที่ชัดเจนต่อประเด็นความขัดแย้งชายแดนไทยและกัมพูชา และในประเด็นดังกล่าวได้มีการแจ้งให้ทราบแล้วโดยโฆษกกระทรวงการต่างประเทศรัสเซีย ในการแถลงข่าวเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่า ประเทศรัสเซียมีความสัมพันธ์อันเป็นมิตร และมีความร่วมมือกับประเทศไทยและกัมพูชา เราขอยืนยันและสนับสนุนการแก้ไขข้อพิพาทนี้โดยสันติวิธีเท่านั้น ชาวเน็ตมีความคิดเห็นยังไง ฟังแล้วชอบใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน คอมเมนต์พูดคุยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
แผ่นดินไทย
อย่าให้ใครรุกราน
ขอใต้ร่มบกสะบัดสถานลมเหนือยอดเขาของไทย
ขอแรงใจ ส่งไปให้ทหาร
ชายแดนทุกนายยืนมันปกป้องแผ่นดินเอาไว้เราจะเดินไปด้วยกันไม่หวั่นไหวไทยนี่รักสงบแต่ถึงรบไม่ขลาดยืนบนศักดิ์ศรีไม่ถอยหนีไม่หวาดเลือดนักสู้ยังเดือดอยู่ในหัวใจรักชาติแผ่นดินนี้คือบ้านไม่มีวันให้ใครมาพังพินาศเรารักความสันติแต่ศักดิ์ศรีเราชัดถ้าใครมารุกรานก็ต้องลุกขึ้นซัดปกป้องผืนดินเดียวหัวใจที่กล้าหาญสุดจัดไทยยืนหยัดไม่ว่าชาติไหนก็สู้ไม่ถอยบ้านเกิดเมืองนอนคือสิ่งที่เรารักจะไม่ถอยสักก้าวแม้เส้นทางจะหนักความกล้าหาญนำทางความสามารถประจักษ์ปกป้องผืนไทยด้วยใจไม่เคยท้อสักพักหากลมแรงจะพัดก็ยืนสู้ไม่หวั่นแม้ขึ้นมืดมิดนั้นใจก็ยังแข่งขันเพื่อผืนดินเพื่อคนไทยทุกชีพทุกวันเราจะยืนอยู่เคียงกันไม่ปล่อยให้ใครมารุกราน แผ่นดินไทย
อย่าให้ใครรุกราน
ขอใต้ร่มบกสะบัดสถานลมเหนือยอดเขาของไทย
ขอแรงใจ ส่งไปให้ทหาร
ชายแดนทุกนายยืนมันปกป้องแผ่นดินเอาไว้เราจะเดินไปด้วยกันไม่หวั่นไหว
แผ่นดินไทยอย่าให้ใครรุกรานขอใต้ร่มบกสะบัดสถานลมเหนือยอดเขาของไทย
ขอแรง ส่งไปให้ทหารชายแดนทุกนายยืนมันปกป้องแผ่นดินเอาไว้ เราจะเดินไปด้วยกันไม่หวั่นไหว หวั่นไหว